ASML ประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 ดีกว่าคาด แต่หุ้นร่วงยับ สงสัยไหมครับว่าทำไม มาครับ วันนี้ผมจะสรุปให้ฟัง ASML ประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 ดีกว่าคาดเกือบทุกอย่างเลยครับ ทั้งในส่วนของรายได้และก็กำไร แต่นักลงทุนก็ยังเทขายกันอยู่ดี สาเหตุก็เพราะว่า CEO ของบริษัทอย่างคุณคริสตอฟออกมาประกาศเองเลยว่า เขาไม่สามารถคาดการณ์การเติบโตของปี 2026 ได้ หรือก็คือ guidance ไม่ดีนั่นแหละครับ ซึ่งนักลงทุนไม่ชอบความไม่แน่นอนแบบนี้ครับทำให้หลาย ๆ คนพากันออกมาเทขาย เพราะมองว่า ASML เป็นหุ้นที่หมดเสน่ห์แล้ว และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ tariff ครับ เนื่องจากว่า ASML เป็นบริษัทที่จัดตั้งอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์ และเนเธอร์แลนด์อยู่ภายใต้ EU ซึ่งทรัมป์ออกมาประกาศว่าจะเก็บภาษี 30%กับ EU ซึ่งถ้ามีการเก็บภาษีจริง ๆ หมายความว่าลูกค้าของ ASML จะต้องจ่ายในราคาที่แพงขึ้น ซึ่งทำให้ลูกค้ามีการชะลอการสั่งซื้อ แล้วก็ลด CAPEX ลงครับ และจาก 2 ความเสี่ยงที่พูดมาทำให้ราคาหุ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาของ ASML ร่วงลงถึง 14%จากราคาก่อนประกาศไตรมาส และก็เป็นจุดที่ oversold ใน time frame day แล้วด้วยครับ แต่ยังไงก็ตามโดยส่วนตัวผมก็ยังชอบ ASML มาก ๆ อยู่ดี เพราะ ASML เป็นพันธมิตรกับ TSMC แล้วก็เป็นผู้ผลิต EUV เพียงเจ้าเดียวของโลกด้วยครับ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมถ้า AI มันเติบโตต่อไปได้เรื่อยๆ ASML ก็จะยังได้อานิสงส์จากเรื่องนี้อยู่ดี ซึ่งผมมองว่าจุดนี้คือจุดที่น่าเข้าช้อนซื้อมากๆ แล้วทุกคนล่ะครับ มอง ASML ว่าเป็นยังไง เป็นหุ้นที่หมดเสน่ห์แล้ว หรือมองว่านี่แหละคือโอกาสทอง